เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวบอลไทย by มาโน่ โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ปาร์คฮังซอตอบสื่อใครแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน โดยเป็นไปไม่ได้นะผมที่ตัดสินมาว่าเวียดนามแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนหรือไม่แต่มั่นใจมากเจอใครก็ได้ซึ่งปาร์คฮังซอไม่ต้องการแสดงความคิดเห็นหลังจากเวียดนามเสมอไทย ศูนย์ต่อศูนย์ ในรอบรองชนะเลิศเลกที่สองรวมผลสองนัดเวียดนามพ่ายกับทางทีมชาติไทยไป ศูนย์ต่อสอง กระเด็นตกรอบ เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ไปเป็นที่เรียบร้อยโดยโค้ชปาร์คได้บอกว่า ทีมของการที่แพ้การแข่งขันนั้นไม่มีอะไรจะพูดอยู่แล้วผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อไป ซึ่งโค้ชปาร์คตอบสื่อเมื่อถูกถามเกี่ยวกับความการไร้ความสามารถของเวียดนามที่จะทำสองประตูและรับรองชนะเลิศศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ เมื่อถูกถามถึงผลงานสำหรับทางศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสาม หลังความล้มเหลวในการป้องกันแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพ เขาได้บอกต่อไปอีกว่าเรื่องราวของอนาคตที่ผมไม่คิดไม่ถึงในฐานะหัวหน้าโค้ชในทัวร์นาเมนต์นี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะ ซึ่งช่วงครึ่งหลังโค้ชป้าจัดการส่งเหงียนคองเฟืองลงสนามพร้อมกับเพิ่มพลังการโจมตีเข้าไปโดยการส่งเหงียนวันตวนลงไปเล่นเกมรุกร่วมเผชิญหน้ากับทางเอริสเดเลาะประกันหลังเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตรที่มาโน่โปกิ้งส่งลงไปเป็นหนึ่งในสามประกันหลังตัวกลางซึ่งนั่นทำให้เวียดนามนั้นเก็บบอลได้เยอะก็จริงแต่เจอปัญหาในการเข้าถึงประตูชัยทีมชาติไทย โดยเขาได้บอกต่อไปอีกว่าเรานำเชียนอันเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแผนเมื่อทันเฉิงลุกขึ้นจะต้องมีคนมาแทนเขาและมีเพียงแค่เทียนอันเท่านั้นและวันเฉินกับทางสวนมาเป็นผู้พิทักษ์ในครั้งนี้แต่มันไม่ถูกต้องเสมอไปที่จะบอกว่านี่เป็นการสลับการป้องกันพวกเขาทั้งหมดมีแนวโน้มที่จะโจมตีนะในตอนท้ายของเกมเราปล่อยวันตวนกับทางชงเพิงในสนามโดยมีเป้าหมายในการเตะเข้าไปแต่พวกเขาใจร้อนดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงเตะบอลยาวและก็วางตรงกลางผมไม่ได้โง่เกินไปที่จะใช้พวกเขาแบบนั้นเมื่อประเทศไทยมีกองหลังที่สูงแบบนี้ ตอนนี้เห็นได้ชัดเจนแล้วว่าเวียดนามล้มเหลวทีมไปไม่ถึงรอบชิงชนะเลิศแต่เกี่ยวกับรายชื่อนักเตะก็คือดีสุดแล้วเช่นเดียวกันนะน่าเสียดายที่แพ้เราจะรับความพ่ายแพ้แต่ทั้งทีมพยายามอย่างเต็มที่แล้วเป็นไปไม่ได้ที่ตัดสินมาว่าเวียดนามจะยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือไม่แต่เรานั้นมั่นใจมากพอที่จะเล่นกับใครก็ได้คู่ต่อสู้คู่ไหนก็ได้ในตอนนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ผมถือว่าปาร์คยังปากแข็งนะฮะแม้ว่าเหมือนจะยอมรับแต่ก็รู้ว่าตัวเองแพ้ยังไงซะแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะครับก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ มาโน่เล่าละเอียดยิบแท็กติกจัดการเวียดนามทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ โดยการที่ทางมาโน่โพกิ้งนะฮะภูมิใจที่นักเตะทีมชาติไทยแสดงความเข้มแข็งและก็แข็งแกร่งในการเล่นเกมรับออกมาในเกมที่เสมอกับทางเวียดนามไปศูนย์ต่อศูนย์และก็ผ่านเข้าไปชิงด้วยสกอร์รวมสองต่อศูนย์พร้อมขอคว้าแชมป์เพื่อแฟนบอลและฉัตรชัยบุตรพรหมที่ช่วยทีมจนได้รับอาการบาดเจ็บหนัก ผมดีใจและก็ภูมิใจเป็นอย่างมากเลยนะกับนักเตะไทยในทีมทุกคนมันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมเรานั้นอาจจะเล่นได้ดีกว่านี้ครองบอลได้ดีกว่านี้แต่สุดท้ายเราเข้าชิงเรามีสกอร์ตุนไว้แล้วสองลูกวันนี้มันเป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมในแบบของเราเราช่วยกันเล่นเกมรับทำงานเป็นทีมรับแรงกดดันจากเวียดนามได้ดีโดยเฉพาะในครึ่งหลังขอชื่นชมทุกคนเราดีใจมากนะที่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้แต่ข่าวร้ายก็คือเราต้องเสียฉัตรชัยบุตรพรหมที่มีอาการบาดเจ็บและดูท่าว่าน่าจะหนักเราต้องขอบคุณที่เขาป้องกันจังหวะนั้นให้กับเราเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะในรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้เพื่อให้ได้แชมป์และเพื่อบอยที่มีอาการบาดเจ็บหนักในเกมนี้ เรารู้ดีว่าเกมจะเป็นแบบไหนหลังจากที่เวียดนามและก็เรานั้นเตรียมทีมมากันสองวันเราต้องพยายามรับมือเรารู้ว่าพวกเขาจะมาเล่นเกมรุกโดยเฉพาะห้าคนข้างหน้าที่มีแต่ตัวรุกทั้งนั้นพวกเขาจะต้องพยายามสร้างโอกาสแต่การเปลี่ยนตัวของเราในช่วงพักครึ่งเนี่ยมันช่วยเราได้เยอะโดยเฉพาะการลงไปของเอเรียสที่ช่วยแบ่งเบาภาระของสองกองหลังทำให้เรานั้นรับมือกับบอลยาวของเวียดนามได้ดีส่วนพิธิวัฒน์เขาก็เปรียบเสมือนนักรบที่คอยปกป้องแนวรับของเราและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมผมเองไม่อยากจะพูดแบบนั้นนะแต่ว่าการเล่นของเขายอดเยี่ยมจริงๆมันคือระดับสุดยอดมากเรารับเป็นทีมมีวินัยและต้องชื่นชมทุกคนที่ทำให้สำเร็จในครั้งนี้ ผมเนี่ยถูกจับตาว่าเป็นโค้ชที่เล่นเกมรุกแต่วันนี้เราแสดงให้เห็นแล้วว่าทีมของเราก็เล่นเกมรับได้ดีก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เราได้มีเวลามากมายเหมือนทีมอื่นเขาในการซ้อมแท็กติกหรือระบบตามที่เราต้องการแต่ตอนนี้มันเป็นในทางทิศทางที่ดีถ้าหากเรานั้นมีเวลามากกว่านี้แล้วก็หวังว่ามันจะดีขึ้นกว่านี้แต่ต้องชื่นชมทุกคนโดยเฉพาะเกมรับวันนี้ เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมที่ยากนะเพราะเรารู้ดีว่าเราต้องเจอกับอะไรทั้งความกดดันและการเปิดเกมรุกเข้าใส่ตั้งแต่นาทีแรกเรามีเป้าหมายชัดเจนแล้วว่าเรานั้นต้องยอมรับความกดดันตรงนี้ให้จงได้มันเป็นบททดสอบที่ดีสำหรับเราต้องเล่นเกมรับให้ดีและทุกคนก็แสดงเห็นแล้วว่าเราทำได้ สำหรับรอบชิงนั้นไม่มีใครนะฮะเป็นต่อแม้เราจะมาฐานะทีมเต็งแต่เกมรอบชิงนั้นมันเป็นเกมที่ดีของทั้งสองทีมอินโดนีเซียเป็นทีมที่ดีผมไปดูพวกเขามาสามเกมแล้วทั้งรอบแบ่งกลุ่มและก็รอบรองชนะเลิศทั้งสองนัดเพราะฉะนั้นมันก็อันตรายอยู่และยากสำหรับเราอยู่นะแต่สำหรับเราตอนนี้ต้องพักฟื้นร่างกายมันไม่ได้อยู่ในการซ้อมเราต้องวางแผนให้ดีเพื่ออีกสองเกมนัดชิงและก็เล่นให้ตามแผนที่เรานั้นวางเอาไว้ สำหรับทางทีมชาติไทยนั้นจะแข่งขันรอบชิงนะฮะกับทางอินโดนีเซียโดยจะแข่งกันเลกแรกในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมและเลกที่สองในวันที่ หนึ่ง มกราคมณ สนามสิงคโปร์ เนชั่นแนลสเตเดียมในครั้งนี้ก็ฝากไปเชียร์พวกเขากันนุ่นครับสู้ๆนะฮะไทยแลนด์ปูนปูน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ปีนี้ไม่ไหวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เกลงอกไห่ลั่นจะมาทวงบัลลังก์เจ้าอาเซียนคืนในช่วงปีหน้า โดยเกลงอกไห่นะฮะกัปตันทัพดาวทองขอโทษแฟนบอลเวียดนามทุกคนประกาศลั่นพร้อมกลับมาทวงตำแหน่งเจ้าอาเซียนในปีหน้าซึ่งเงลฮอกไก่กัปตันทีมชาติเวียดนามประกาศชัดเจนขอทวงตำแหน่งเจ้าอาเซียนอีกครั้งในช่วงปีหน้าหลังทำได้แค่เสมอกับทางทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง ศูนย์ต่อศูนย์ โดยสองนัดพ่ายต่อทางทัพช้างศึกไป สองต่อศูนย์ จอดป้ายแค่รอบรองชนะเลิศในครั้งนี้ ซึ่งเงลฮอกไห่นะฮะออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่เสมอทีมชาติไทยมาว่าจริงๆแล้ววันนี้เราทั้งทีมลงสนามด้วยสปิริตอันสูงส่งทั้งสองแมตช์เวียดนามโชคไม่ดีเราผ่านการเดินทางอันยาวนานตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้และสองนัดล่าสุดที่ทั้งทีมพยายามอย่างเต็มที่แมตช์วันนี้ทั้งทีมทำงานอย่างหนักเพื่อจะอุทิศตนให้กับชาติของเราและแฟนบอลที่กำลังรอทีมเราอยู่แต่ผลการแข่งขันครั้งนี้ น่าเสียดายนะที่ไม่เป็นไปตามที่คาดเอาไว้ขอขอโทษและขอบคุณแฟนๆเวียดนามทุกคนหวังว่าแฟนๆจะเห็นใจพวกเราเราสู้กันมาอย่างยาวนานและก็ยากลำบากหวังว่าทุกคนจะติดตามและก็สนับสนุนทีมต่อไปในทุกสถานการณ์ในนามกัปตันทีมผมขอเป็นตัวแทนนักเตะทุกคนขอโทษชาวเวียดนามทุกคนนะและสัญญาว่าปีหน้าเรานั้นจะกลับมาเป็นเจ้าอาเซียนกันอีกครั้งและคว้าแชมป์มาครองให้จงได้ทั้งนี้เวียดนามเคยเป็นแชมป์อาเซียนคัพมาแล้วสองสมัยในปี สองพันแปด และปี สองพันสิบแปด ในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าโชคดีกันแล้วกันครับไปเป็นที่เรียบร้อยเวียดนาม เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ มาดามแป้งออกมาแล้วขอบคุณแข้งไทยและก็สตาฟพาช้างศึกผ่านวิกฤตหลังดับซ่าเวียดนามเข้าชิงในครั้งนี้ โดยมาดามแป้งภูมิใจนะฮะวิกฤตการณ์บอลไทยกำลังค่อยๆคลี่คลายขอโทษคุณประวินที่ทำนักเตะบีจีปทุมเจ็บเพราะเกมดวลเวียดนามนั้นสุดดุเดือดขอบคุณกำลังใจจากแฟนบอลทุกคนที่ล้วนเป็นประวัติศาสตร์คอยอบอุ้มฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงหวังจะนำของขวัญปีใหม่คือถ้วยรางวัลกลับสู่คนไทยให้จงได้ ซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึก เอ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ มาว่าขอบคุณนักเตะทุกคน สตาฟโค้ชขอบคุณมาโน่หนึ่งฤทัยเจเด็ดรวมถึงทีมงานทุกคนที่อยู่เบื้องหลังภาคภูมิใจที่วิกฤตบอลไทยนั้นกำลังคลี่คลายเพราะนี่คือปัญหาที่เรานั้นแข่งกับเวียดนามเราไม่ได้ชนะเขามาเป็นเวลานานแล้วและนี่เป็นครั้งแรกของการมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมด้วยมันคือเกียรติยศและความภาคภูมิใจที่สุดแล้ว สำหรับทางบอยฉัตรชัยนั้นก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตลอดนะฮะวันนี้น้ำตาในสนามของเขามันแสนล้านความหมายลูกที่ออกมาตัดเกมใครก็ดูก็รู้ว่าต้องทำแบบนั้นและทำให้เขาเจ็บขอโทษคุณปิ๊บปวินพิรมภักดีที่นักเตะบีจีปทุมต้องเจ็บเกมวันนี้เราแข่งขันกันดุเดือดกันจริงแต่หลังเกมก็ยังเป็นมิตรภาพให้กันต้องชื่นชมศักยภาพของเวียดนามเพราะเขาผ่านอะไรมาเยอะและพร้อมจะพัฒนาต่อไปอีกครั้ง สุดท้ายแล้วขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคนเป็นวันที่กดดันมากเลยนะทุกคนล้วนเป็นประวัติศาสตร์แต่แฟนบอลทุกคนก็คือมือที่โอบอุ้มฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงหวังว่าประนั้นจะเอาของขวัญปีใหม่นี้ไปให้คนไทยให้จงได้ นี่นะผมมาดามแป้งก็ได้กล่าวเอาไว้นะฮะและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับครั้งฟุต